อ่าก็วันนี้เราจะมาส่องผีที่ห้องโดยใช้แอปโครงกระดูกนะฮะใน TikTok ดูว่าในในห้องเรามีผีกี่ตัว สองตัวละ <laughs> ทำไมกระพริบขนาดนั้นวะตอนก่อนถ่ายไม่เห็นเจอเลย ออกมาออกมาอย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่นี่อีกตัวนี่อีกตัวสามตัวเฮียห้องกูก็ผีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะสี่ตัวเฮียตรงหิ้งพระกูก็มี แล้วทำไมต้องเอาแขนไปยาวขนาดนั้นด้วยเนี่ยไม่รู้ผีจริงหรือแอปมันกระตุกกูวะเนี่ย <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่าอ่าสี่ตัวละสี่ตัวละมาดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงอาหารที่กูวางไว้ ตรงอาหารที่กูวางไว้แน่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  แน่แน่แน่ลงมาลงมาลงมา ลงมา ลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมา นี่แม่งลูก ลงมาลูกลงมาลงมาด้านนอกมีไหม ด้านนอกบนหลังคา ไม่น่ามีละ เดี๋ยวห้องน้ำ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  เปิดไฟเปิดไฟ มีวะมีวะ ไม่มีวะ ไม่มีไม่มี ไม่มีนะฮะ อันนี้คือตัวกู <laughs> bye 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 เอ้ยแขนแม่งซ้อนกันวะ ทำไมตัวกูแขนมัน <laughs> แขนแม่งซ้อนกัน <laughs> bye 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 เออเยี่ยมไปเลยว่ะ <laughs>